ถือเป็นนักแสดงดาวรุ่งดวงใหม่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะคะสำหรับนางเอกป้ายแดงอย่างน้องเจ้านางรวินท์นิภา จากภาพยนตร์เรื่องสี่ทรชนคนอันตราย ที่พร้อมพิสูจน์ความสามารถด้วยการแสดงสุดท้าทายนะคะทั้งบู๊ทั้งดราม่าและก็เลิฟซีน รวมไปถึงนะคะยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ ซึ่งเป็นผลงานการกำกับโดยคุณน้องอรุโณทัยที่มีดาราดังมากฝีมือนะคะอย่างสาวสายป่านอภิญญา หนุ่มพลณวัฒน์นะคะหนุ่มบิ๊กดีเจอราร์ดหนุ่มกายศิวกร เอมตามใจตุ๊ดนะคะโจ๊กอัครินทร์แล้วก็อีกมากมายเข้าร่วมแสดงที่ผลิตโดยบริษัทสยามรวินจำกัด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาทางผู้จัดนะคะได้เปิดโอกาสให้กับสื่อมวลชน ได้เข้าเก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทำในฉากสุดมันนะคะพร้อมสัมภาษณ์ทีมนักแสดงแบบ exclusive อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้านางนะคะรวินิภาวุฒิวุฒิค่ะ รับบทเป็นน้ำในเรื่องสี่ทรชนคนอันตรายค่ะ ใช่ค่ะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยค่ะที่ช่วยหนู เพราะว่าเป็นประสบการณ์แรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่มืออาชีพมากๆค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ หนักหนักมากๆเลยค่ะ หนูก็กังวลด้วยส่วนหนึ่งก็เลยจะต้อง keep contact กับเอ่อผู้กำกับพี่น้องอรุโณทัยไว้เยอะมากๆเลยค่ะ คอยโทรถามคอยปรึกษาตลอดเลยว่า character นี้ต้องต้องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดตรงๆก็กดดันค่ะ แต่ว่าข้อดีคือพี่ๆทุกคนที่หนูร่วมงานด้วยเขาใจเย็นกับหนูมากๆ โดยเฉพาะพี่น้องนะคะ แล้วก็พี่ๆสี่คนที่เป็นเอ่อนักแสดงนำพี่บิ๊ก พี่พล พี่กาย แล้วก็พี่เอมเขาใจเย็นมากๆ แล้วก็คอยช่วยเหลือหนูอยู่ข้างหลังตลอดเลยค่ะ ก็เป็นฉากอารมณ์ค่ะ ที่ต้องใช้อารมณ์เยอะๆค่ะ ก็ เพราะว่าเป็นอะไรที่ใหม่ด้วยสำหรับหนูค่ะ แล้วก็หนูต้องฝึกซ้อมเยอะมากๆค่ะ ก็เป็นฉากอารมณ์ เพราะมันต้องใช้ เวลาอยู่กับตัวเองมากๆ เพื่อที่จะเอ่อบิวอารมณ์ตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ก็ยากเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับหนูและหนูไม่เคยได้ไปเข้าใกล้ผู้ชาย <laughs> ขนาดนั้นค่ะ ก็เลยเอ่อตื่นเต้นด้วย แล้วก็กังวลนิดนึงค่ะ ก็คาดหวังว่ากระแสจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทุกคนก็คงจะถูกใจในผลงานของหนูแล้วเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะชอบแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีกลับมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างคุยกันค่ะ แล้วก็แต่มีเพลงออกมาแน่ๆค่ะ <laughs> แต่ว่าจะเป็นกับใครบ้างก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นติดตามค่ะ ค่ะ ก็ฝากผลงานสี่ทรชนคนอันตรายนะคะ เจ้านางรับบทเป็นน้ำค่ะ แล้วก็พี่ๆสี่ทรชนนะคะ พี่พล พี่บิ๊ก พี่เอม แล้วก็พี่กายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อวันนี้ครับก็ถ่ายฉากเอ่อมีเรื่องกันครับผมอยู่ข้างหน้าผับครับผม
อ่า ใช่
ครับ
แล้วเดี๋ยวมีเรื่องกันข้างนอกด้วย
ครับ
อืม
ได้ครับ แต่ไม่มีเรื่องตรงนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับ ตรงนี้
ครับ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  ยากมากเอ็มว่า เพราะว่ามัน มัน control ไม่ได้เลยอ่ะ พอเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บฝนตกเลย มันก็จะต้องต้องโอ้โหต้องเปลี่ยนหน้างานกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของ night ของ day
อืม
ของแบบอุปสรรคทุกอย่างเสียงฝนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมันเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นหนังที่มันย้อนยุคด้วย พอย้อนยุคปุ๊บทุกอย่างก็ต้องทำให้มันสมจริงมากไม่ได้ถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โหยากนะเอ็มว่าอย่างอย่างเอ็มอ่ะ
ก็จะมีศัพท์เฉพาะใช่ไหมครับ
อ่ามันจะมันสับเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันย้อนกลับไปมันก็
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เราอะเคยผ่านมาแต่ตอนนั้นเราเพิ่งแบบไม่กี่ขวบเองอะเราต้องกลับไปใช้ชีวิตวัยรุ่น เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็ต้องแบบว่าทำ research กันเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อย่างในยุคนั้นก็จะชอบพูดคำว่าจ๊าบ
อ่า
เอ่อป๊อตอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ป๊อตอ่าอ่าเป็นเป็นเป็นคำแบบที่สมัยก่อนเขาใช้
ใช่ครับ
ผมก็เป็นอ้นครับผมอ้นก็เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนน้องเล็กที่สุดในกลุ่มอะไรเงี้ยในกลุ่มเพื่อนๆครับผมก็ภายนอกอาจจะดูเหมือนแบบแข็งแกร่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม
อืม
อ๋อใช่ใช่เล่นเหรียญครับผม ไม่ไม่อยากล่วงล่วงนะเขินเลยนะเขินครับผมก็ประมาณนี้ผมก็ซ้อมอยู่มาอาทิตย์นึงเต็มๆก่อนเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เต็มที่ ก็ฝึกทั้งวันนะครับไปไหนผมก็เล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือท้าทายที่สุดแล้วป่ะคะไอ้ควงเหรียญในเรื่อง
ใช่ครับผมผมเริ่มจากศูนย์เลยคือไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแล้วมานั่งแบบ <coughs> อย่างเงี้ยไปเรื่อยจนได้
อันนี้เขาจะเล่นเหรียญของเราก็จะเล่นเป็นลาบูบูเป็นอะไร
พี่คนละยุคพี่สี่ศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อแล้ว
ไอ้บ้าเออ
โอ้โหอันนี้เขาน้องเล็กสุดใช่ไหมเนี่ยเอ็มโตนะในเรื่องอ่ะเพราะว่าเราเราเราเป็นเพื่อนกับบิ๊กของย่าของเอ็มอ่ะเอ็มรับบทเป็นป้อมเนาะมันก็ต้องแบบเป็นผู้ชายหน่อยอ่ะอย่าขำได้ปะ <laughs> ก็รับบทเป็นป้อมแต่ก็ไม่ได้เป็นผู้ชายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่เราก็ไม่ได้หวานเท่ายุคนี้มันก็ต้องใช้คำว่าเป็นแบบ แอบแอบนิดนึงถ้าจะล่าเริงมากๆก็จะอยู่กับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบตอแหลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรขนาด
เราสามารถใช้คำว่าตอแหลได้ด้วย
ได้เขารู้จักกันหมดแล้วนะคะยืนยิ้ม <laughs> แล้วก็แบบต้องต้องต้องเก็บอาการเก็บอารมณ์นิดนึงเวลาเจอคนเยอะๆแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็ก็จะมีบ้างแต่ก็จะเล็ดลอดอันนี้ก็เกรงไปหมดเลยครับมันกลัวมันจะหลุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทรงคิ้วเราก็ชายแท้เหลือเกินไงมันก็เลยดูต้องยากนิดนึงไม่มีใครดูออก เอ็มว่ายากนะมันมันยากโดยการที่แบบ เออมันต้องคิดมันมันต้องดูแลเพื่อนด้วยน้องด้วยแล้วบูอีกอะไรอีกเราก็ไม่เคยปกติเราก็คว้าตบเลยใช่ปะล่ะแล้วมันอันนี้ก็ต้องเป็นแบบหู มวยเมยมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบต้องเลยจ้ะอย่างเงี้ยเออแต่นี้ก็ต้องเป็น feel แบบอ๋อเขาสู้กันจริงๆเนอะแบบไม้เมยปืนเปินอะไรเงี้ยก็โดนหมด
ก่อนเข้าฉากคุยกับตัวเองนาน
คุยแค่เรื่องเดียวเลย แอด inner ดีมากมีดาบงดราม่านี่ร้องไห้สะบัดเลยอ่ะพ่วงกับบอกเอ็มลดโทนเสียงลงหน่อย <laughs> หยุดตูหยุดเอ็มไม่ได้หยุดตูแล้วบอกตูหยุดตู เอ็มว่าเออมันยากอ่ะมันมันเออมันเพิ่งว่าเป็นผู้ชายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับของผม character จะชื่อว่าตู่ครับผมเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักครับผม สนุกดีครับแบบนิ่งๆครับผม
ฉากบู๊ของเราเป็นยังไง
ฉากบู๊ของผมอะส่วนใหญ่จะเออ ส่วนใหญ่จะใช้ปืนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจี้หมดด้วยจี้กูด้วยนะในเรื่องอ่ะ อะไรก็รู้อะไรก็ปืนปืนงงไปหมดแล้วหมดระแวงหมด
ควักออกมาก่อน ควักออกมาก่อน
เรียกว่าเป็นคนละมิติกันมากกว่าครับผมคือแต่ละคนเอ่อแต่ละตัวละครที่เคยเล่นมาก็จะมีมิติที่ต่างกันอยู่ในตัวมันเองครับผม
คือผมรับบทเป็นกบครับ ซึ่งกบเนี่ยจะเป็นพวก โกงพนันความสามารถพิเศษคือโกงพนัน เพื่อเอาเงินเนี่ยมาอยู่กับพวกนี้
อ่า
คือแต่ละคนก็จะมี character ต่างกันอ่ะอย่าง
ช่วยกันหาเงิน
อย่างอย่างอ้นเนี่ยก็เป็นขโมยสองคนนี้ก็เป็นแบบ
ปล้น
อ่า
ขโมย
รถปล้นรถขโมยใช่ครับ
เอ่อปล้นรถก็ขโมยเหมือนกัน อันนี้ก็แบบเซียนพนัน
ครับ
แล้วก็จะมีพกไพ่ตลอดเวลาครับ
อันไหนไพ่อ่ะ
ใช่ครับเอ่ออันนี้ไพ่ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ตอนนี้ไพ่ไม่อยู่
<laughs>
แล้วก็มีแบบ การแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแหวนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้าใครดูอยู่นะ ชอบเล่นการพนัน ใครที่ใส่แขนยาวหรือว่ามีแหวนแบบนี้นะฮะอย่าเล่นกับเขา
อืม
เพราะว่าแหวน
เพราะมันโกงได้ มันดูได้
ใช่ครับ
มันดูไพ่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบแฝง
ถูกต้อง
อุ้ยน่าสนใจมากสนใจจริงจังเลยอ่ะสนใจจริงจังเลยนะแบบโอ้โห
อะไรเล็กๆน้อย
อ๋อคือคือวันนี้จะจะกลับไปลอง
แบบวันนี้มึงเจอกูแน่อย่างเงี้ยแบบแล้วเมื่อ
ๆหมุนนะหมุนหน่อย
แล้วเมื่อกี้ทำงี้ด้วยนะแบบโอ้โหอย่างเงี้ยค่ะเห็นเลยอ่ะจริงจังเลยอ่ะ
ครับผมก็แบบนั้นแล้วก็เล่นไพ่ ก็
น่ะเอาละมีวิธีละ
ก็ก็ก็ช่วงแจกไพ่ใช่ไหมอ่ะเอาง่ายๆช่วงแจกไพ่ใช่ไหมครับการดึงไพ่อย่างเงี้ยออกไปเนี่ยฮะ ไอ้พวกกระจกตรงเนี้ยไอ้พวกเป็นเงินเนี่ยก็จะสะท้อนเห็น
เห็นหน้าไพ่ครับใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่เห็นหน้าไพ่เห็นหน้าไพ่แจก
ตอนปืนไม่มีใครสนใจเท่านี้เลยนะแต่บอกเลยว่า
นะฮะ ใช่เอามาเล่นกันเอามาเล่นกันครับ ไม่ได้มีวางตังค์ครับ
ไม่มีไม่มี มันโอนทีเดียว
เออครับผม ทีเดียวเคลียร์จบจบ
ฉากเปิดตัว ฉากเปิดตัวเราอะคิดว่าเราอยู่ข้างนอกเออเราก็สูงเนอะอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่กับน้องๆอย่างเงี้ยมันเหมือนเราเหมือนตกหลุมมาเอาตอนนี้ดูจากตาเนื้อเลยก็ได้เขาก็เลยเอาบล็อกมาให้เรายืนมันก็เลยเป็นแบบ อืม
ยี่สิบหกกันยาครับ พี่เขาบอกมาเมื่อกี้ครับ
อืม อืม
ก็คือจำได้อย่างเดียวเลย
เจอกันแน่นอน
อย่างเดียว
เออยี่สิบหกกันยาค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์นะดูกันได้เอ็มว่าน่าจะเป็นหนังที่ทุกคนเคยดูแล้วแหละ
ครับผม
ในความรู้สึกนะ อาจจะเคยเข้าใจตัวละครมากๆขึ้น พอพอได้กลับมาดูก็เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม
ก็ฝากสี่ทรชนคนอันตรายด้วยนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆครับผมก็ฝากด้วยครับผม
อ่าน้องหน่อยอ่ะไปพี่กายพี่กายพี่กายครับ
ยี่สิบหก กันยายนนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะฝากด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
พอมึงขอบคุณครับปุ๊บเขาตะโกนมาขออินเสิร์ตหน่อยค่ะเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้เลย
เออต้องแบบนิดนึง
ฝากด้วยนะคะยี่สิบหกกันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
ครับผม
ดูกันได้เต็มที่เลยค่ะ สนุกแน่นอน
แฟนๆ เตรียมพบกับความมันของภาพยนตร์เรื่องสี่ทรชนคนอันตรายนะคะได้ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ และคุณผู้ชมยังสามารถติดตามอัปเดตผลงานของน้องเจ้านางนะคะได้ที่ ไอ จี แล้วก็ TikTok ของเจ้านางน้อยได้เลยนะคะ